ช่วงความบันเทิงต่อจากนี้ไปพบแล้วครับท่านกับดาวดัง TikTok น้องแป้งศิลปกร มาลัยนาค ศิลปินในทีมงานของเบกหวานใจในเฉลิมเกียรติรับใช้ท่านผู้ชม ทุกท่านฝากไว้ด้วยช่วยเป็นแรงใจครับ
สวยน้อยไปต้องขออภัยนะแม่ขึ้นผมไม่ทันเลยวันนี้ รับร้องให้หน่อยจ้ะ ออกมา ทะเล ชี้แจงให้ลองวันนี้และนางกองกิ๊ก ชอบไหมคะ เอามาคนละ20เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนาะ ออกมาทะเล ชี้แจงให้ลองวันนี้แหลกนางกองว่ากิ๊กกริ้ว หมดมาพลิกแพงโอ้โหมีควงด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลนะคะคุณแม่ ว่าบทมาพลิกแพลงแสดงให้ชิวแม่ยันนะพึ่งกริ้วเดียฉันหัวหน้ากำหนดว่ารับบทตอนเนื้อเอาเข้าให้เล่นในเรื่องตอแหล ตบตีแย่งผัวไม่กลัวพ่ายแพ้บทไหนแล้วก็แน่ทั้งนั้น น้องแป้งออกมาแล้วมาหน้าพ่อแม่น้องแป้งออกมาแล้วมาหน้าพ่อ แม่ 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 อุ้ยคนที่นี่เขาดูลิเกเป็นเนาะสงสัยแตกตังตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย <coughs> เอากูร้องถึงไหนเนี่ยเอาเรื่องจริงแล้วเนี่ย น้องแป้งออกมาแล้วมาหน้าพ่อแม่น้องแป้งออกมาแล้วมาหน้าพ่อแม่ เชื่อเธอ ตอแหลโคตรมัน สวัสดีนะคะคุณแม่คะคุณพ่อคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งทางซ้ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่นั่งทางขวานะคะคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งข้างหน้าด้วยค่ะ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 อันแน่ แม่จ๋า เวทีมันสูงตาแม่ต้องสูงตามเวทีนะคะถ้าแม่มองต่ำเดี๋ยวมันจะเห็นหน้าข้างล่างหนูเข้า อะไรนะคะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะมีลูกชายไหมคะยังไม่มีผัวค่ะแม่ เสียดายจังเลย ทุกวันนี้ค่ะคุณแม่คะอีหนูเองนะคะมีชื่อว่าวันดีค่ะวันดีคนนี้ มีพี่สาวอยู่คนหนึ่งแต่ว่าทุกวันเนี่ยแอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะคุณแม่คะคุณพ่อเนี่ยสั่งเอาไว้ว่าถ้าจะมีผัวทั้งทีเนี่ยต้องมียศสูงๆยศใหญ่ๆแต่ไม่ค่ะคุณแม่อีฉันเนี่ยนะคะชอบเด็กวัดเด็กวานอนสราห่มผ้าผีมีเมีย ต้องเป็นฉันเท่านั้นค่ะ ทุกวันเนี่ยแอบรักพี่สุริยาค่ะพี่สุริยาเนี่ยมาเรียนเพลงด่าเพลงทวนอยู่วัดข้างๆบ้านเนี่ยแอบรักมานานแล้วแม่ไม่เคยไปบอกเขาสักทีเลยวันนี้เลยคิดในใจเขาว่าเอ๊ะจะไปบอกเขาดีหรือเปล่าแม่คะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยไปหาผู้ชายเนี่ยผิดไหมคะ ไม่ผิดสมัยนี้แล้วเนาะรอนานอยากย่ายมันชัยมันจะกระจี้ ไปหาทองแท่งกินกันดีกว่าวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะไปหาพี่สุริยาค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะไปบอกรักพี่สุริยาถ้าเกิดว่าพี่สุริยาไม่รับรักเดี๋ยวเรานี่แหละจะหักทองแท่งมากินกันเองค่ะ หนึ่งประจำลองนางกองน้องแป้งไงดีองค์พายไหลพึ่งว่าแตงตึงอย่างนี้องค์พายไหลพึ่งว่าแตงตึงอย่างนี้อยู่ดูสิว่าแบบนี้แจวไหม หนึ่งประจำลองทุกลองก็ลองวัดดูได้ไม่ใหญ่ไม่เล็กอุ้ยไม่ใช่แต่ไซไม่ใหญ่ไม่เล็กไม่ใช่แต่ไซขาวว่างไว้ว่าเชิญได้เชิญลองหากพี่ได้ฟาดได้ฟันละ7 คืน 7 วันจะบอกว่ามันยกรอสูงกระชาตั้ง5-6 โมงสูงกระชาตั้ง5-6 โมงอุ้ยไม่มันยกรองเท่ากับน้องหรอกนะ หนึ่งประจำลองนางกองช่วยเศร้าสู่ตาหนุ่มๆอยู่ซ้ายพอมาอยู่ขวาหนุ่มๆอยู่ซ้ายอุ้ยพอมาอยู่ขวาของดีมีราคาอย่าให้มาทดลองไปค่ะแม่ไปหาผู้ชายกันดีกว่า